สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการปั๊มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook กันนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้โปรแกรม KM Social นะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า KM Social นะครับ แล้วคลิกอันแรกอันนี้เลยครับ เข้ามานะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลย อันดับแรกเราก็คือกรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแล้วกด คลิกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งาน ส่วนใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถกดที่ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แล้วเราก็นำชื่อและรหัสผ่านตรงนั้นเข้ามาใส่ตรงนี้แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย หน้าแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรากดตรงที่คำสั่งซื้อใหม่ วันนี้นะครับหมวดหมู่ที่เราจะเลือกก็คือเป็น Facebook เพิ่มไลค์โพสต์อิโมจิอันนี้นะครับ บริการนะครับ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นอันแรกเลยอันนี้ คำอธิบายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้มีรับประกัน 30 วันด้วยนะครับสำหรับใครที่ใส่เอาลิงก์โพสต์มาใส่นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า copy ลิงก์ผิดอะไรเงี้ยก็คือไม่สามารถคืนเงินได้นะครับ ถ้าใส่ลิงก์ผิด ลิงก์ตรงนี้ก็คือเราจะเอามาจากโพสต์ Facebook ที่เราต้องการที่จะให้มียอดกดอีโมจิใช่ไหมครับ อันนี้เราก็คือเข้าไปที่ Facebook ตรงนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราต้องการได้เลย แล้วเราก็นำลิงก์มากดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จำนวนนะครับ อันนี้เขาจะกำหนดอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 สูงสุดอยู่ที่ 20,000 นะครับ วันนี้เราจะใส่จำนวนสัก 100อันนี้เป็นเวลาเฉลี่ยและค่าใช้จ่ายนะครับ ในการใช้โพสต์อันนี้นะครับ อันนี้คือทางเว็บเขาจะคำนวณมาให้ หลังจากนั้นเรากดส่งได้เลยครับ โอเค หลังจากกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเว็บก็จะขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ระหว่างการดำเนินงานนะครับเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูนะครับ ว่าประวัติการสั่งซื้อของเราที่เรากดไปเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้าง ประวัติการสั่งซื้อก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ที่เราต้องการโปรโมทให้มีคนมากดอีโมจิเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์อันนี้ก็คือ วิธีการเติมเงินเข้าก็คือง่ายๆมากเลย คือสามารถสแกน QR code ได้ทุกธนาคาร True Money Wallet ก็ได้ แล้วก็เป็นคริปโตอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือช่องทางการเติมเงิน และสำหรับใครนะครับที่ต้องการแนะนำเพื่อนนี้ของเรามีลิงก์การแนะนำสามารถกด Copy ลิงก์ตรงนี้แล้วส่งให้เพื่อนได้เลย อัตราค่าแนะนำก็จะอยู่ที่ 5% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบาย ว่าแล้วถ้าเราแนะนำเพื่อนแล้วเราจะได้ อัตราค่าคอมมิชชั่นยังไงบ้าง ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ บริการทั้งหมดนะครับ ก็จะขึ้นอยู่เราสามารถเลือกดูได้เลยว่ามันจะมีทั้งแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถดูได้ว่า อัตราค่าบริการต่อครั้งนี่คือเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็
색, 별.
เข้าไปดูว่าสามารถติดต่อแอดมินได้สมมติว่าใครติดปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยว่าติดต่อแอดมินแล้วเราก็สามารถพิมพ์หาแอดมินได้เลยก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับเราก็จะไปดูยอดไลค์หน้าโพสต์เรานะครับ ว่าขึ้นหรือยังนะครับ โดยการกด refresh 1ทีนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับ อยู่ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงน้องตัดไปตรงที่ยอดขึ้นแล้วให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูยอดไลค์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ายอดไลค์ขึ้นหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ไม่มีเลยตอนนี้ก็คือขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ